ชมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกระหว่างสุโขทัย เอฟซี ครับกับ บีบีซียู เอฟซี หยอดมาข้างหน้าจอบาโจ้สอดไปแล้วแตะลูกนี้หลบประตูแล้วยิงทีหนึ่งบอลไส้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห บอลไส้หนีกรอบประตูครับแต่ว่าจังหวะโฉไปน่ากลัวมาก
หาช่องได้เก่งจริงครับสปีด วิ่งทะลุช่องเข้าไปเฉยเลย นี่ครับมาจังหวะบอลตกแล้วโอ้ปรากฏว่าทั้ง3คนนะครับกองหลัง บีบีซียู บวกผู้รักษาประตูด้วยไม่มีใครทันเลย เจอบาโจ้ฉกแล้วเกี่ยว
ครับปั่นเข้ามาเสมอภาคบอลแรงเสาสองโขกตั้งกันมาแล้ว1-0เลยครับโอ้โห ว่าเป็นกฤษดาเหมวิพัฒน์ครับโอ้ยืนอยู่เสาสองแล้วโขกเข้าไปเลยครับ
โอ้โห เหมือนมุมแทบจะหมดไปแล้วนะครับแต่ว่ายังโขกยัดเบียดเสาเข้ามาจนได้นะครับ โอ้จากเสมอภาคตัดโอ้โหมีตัวคุมด้วยนะครับแต่ว่าขึ้นไปแล้วไม่ถึงโอ้เลยกลายเป็นว่า ตกมาเข้าทางกฤษดาเรียบร้อยครับ
แล้วตัวเฝ้าเสาไม่มีเลยครับดู เลยมงเข้ามาเสาแรก ครับเสาสองมีจูเลียส คล้องบอลไปกระชากแล้วก็ล็อกแล้วปั่นเองลูกนี้ปัดข้ามคานไปก่อนโอ้โห นี่ครับ จะชงให้กินเองแล้วครับ จูเลียส
ความสามารถเฉพาะตัวของจูเลียส
มาพลิกแล้วอภิสรหาจังหวะยิงไหลไปด้านข้างสวยครับวิลิตเปิดยัดเข้ามาเสาสองเกี่ยวไม่ติดครับโอ้โหบอลผ่านมาหมดแล้ว โอ้น่าจะมีโดนมือหรือเปล่า ขึ้นมาพงศกรข้างหน้าโล่งเลยครับบาโจ มีมาสกุลครับขวางอยู่ มองในแล้วเปิดมาที่เสาสองเอาครับยอดเอาบอลลงได้ล็อกมาซ้ายยิงรีปัดไว้ได้ครับโอ้โห super save ครับธีรพงศ์
โอ้โหเกมเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
เปิดยาวขึ้นมา ดึงบอลได้บุญยองพลิกแล้วเอ้าทิ้งตัวผู้ตัดสินว่ายังไงจุดโทษหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับบีซียูได้จุดโทษว่าวูกึนยองครับ
เพิ่งจะเริ่มมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นแค่ไม่ประกบเสียท่าเลยครับ
เป็น
ยิงแล้ว
ศักดิ์นรินทร์ครับ
ใช่หมุนไปได้ก่อนครับสุดท้ายศักรินมีมือครับ
โอ้โห ดึงชัดเจนนะครับแล้ววูกึนยองเป็นไง
ใช่
ยิงเองครับวูกึนยอง ยิงลูกนี้โอ้โหเสียบเสาเข้าไปครับ 1-1 พุ่งถูกทางเลยครับว่า
ใช่ แล้วน้ำหนักไม่ได้แรงมากด้วยนะครับลูกยิงของบูกุนยองแต่ว่า ทิศทางดีพอครับดีพอที่จะหนีมือการเซฟของสราวุธกองล่า ใกล้เคียงจริงๆครับแล้วดูน้ำหนักหยอดๆด้วยครับ ไม่ได้แรงเลย
โอ้โห ไม่มีใครก็ฝ่าไปเองครับ โดนบังไว้2เปิดเลยเปิดเองแล้วลอยมาได้โขกแล้วเรียบไป 2-1 เลยครับดูโอ้โหจังหวะเหมือนกับไม่มีอะไรครับแล้วหลุดมาถึงบีรัมดิยุบครับมงเข้าไปโอ้เสียประตู
จากบาโจ ถึงบีรัม ประจำนะครับสองคนนี้ผัดกันป้อนผัดกันหาจังหวะจบแบบนี้ได้เรื่อยแล้ว
บอลไม่ได้ ไหลคืนกลับมาจับแล้วปั่นมาข้ามคานไปเลยครับปิยชาติ
ระยะนี้น่าเสียดายมากๆครับ จริงๆก็เป็นระยะทำการของ
ปั่นเลยครับบอลฉลับนิดนึงแล้วเอาเป็น 3-1 ครับโอ้โห บอลฉลับกำแพงครับแล้ว แล้วก็ธีรพงศ์
<laughs>
ลูกนี้เสียหลักไปครับแล้วเป็น
ระยะรวมๆเกือบ30หลานะครับกำแพงที่โดดขึ้นไปนะครับไปโดนบอลแล้วก็กลายเป็นเหลี่ยมไม่ดี
ที่จูเลียส ดึงบอลไว้แล้วหยอดย้อนมาทีหนึ่งตวัดยิงลูกนี้ครับโอ้โหมุมแคบคาราวินครับไอเดียดีครับแต่ว่าบอลเบา พิงยาวขึ้นมากฤษณะ <coughs> โดนมาสังคุณครับดักไว้ก่อนแต่ยังไถไปได้ครับเรียกฟาวได้ด้วยครับโอ้โหขยันครับแล้วมาอ้าวเหลือง2 bye bye เลยครับโอ้โห เรียบร้อย
เงื่อนไขที่ว่าเหลือ10คนเข้าไปอีก เลียเบตตีคู่ไปกับกฤษณะนะครับ ดูแล้วก็
กลับมาครั้งหนึ่ง ทิ้งบอลยาวขึ้นมาทางซ้ายเอาครับเกี่ยวติดด้วยครับลุยขึ้นมาแล้ว แล้วขยับเข้าซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ4-1วิชิตชัยที่ลงใหม่ๆแล้วครับโอ้โห
ใช่ และลูก บอลจากตรงนี้แล้วเขาถึงก่อนนะครับจิ้มบอลชิงจังหวะไปได้นิดเดียวแล้วบอลติดตัวเป็นใจด้วยนะครับควบขึ้นหน้าได้ต่อเลยเหลียวไปมองแล้วครับเพื่อนประคองมาอยู่ด้านหลังแล้วก็มีตัวกันทางอยู่ด้วยซึ่งตรงนั้นก็เป็นนฤพลนะครับ
แล้วปิยชาติเคลียร์ทิ้งออกมาผู้ตัดสินเป่าบอลและการแข่งขันเลยครับสุโขทัย FC ก็เปิดบ้านเอาชนะ BCU FC ไปนะครับ4-1
ยังรักษามาตรฐานฟอร์มที่ยอดเยี่ยมไว้ได้เหมือนเดิมนะครับทีมของโค้ชสมชายช่วยบุญชุมวันนี้4ประตูมาจากนักเตะ4คนไม่ซ้ำหน้าแล้วครับเริ่มจากกฤษดาเหมวิพัฒน์ครับนาทีที่23